ก็ทำมาตลอดนะอยู่ ในสำนักเรียนต่อมาเขาทำ พรรษาพอพรรษาสี่ เข้าไปเรียนบาลีละ เริ่มเข้าไปเรียนบาลี แต่ว่ากิจวัตรที่ประจำคือตอนเช้า ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยจะไม่ไปดูตำราไม่ทำอะไรก่อน จะ ไหว้พระสวดมนต์แล้วนั่งทุกวัน ก่อนจำวัดทุกวัน ไป ทำวัดเย็น ร่วมกับหมู่คณะใน อุโบสถเนี่ยแล้วก็ทุกวันน่ะทำทุกวันทุกวันอาตมาจะทำวัดเนี่ยแต่ปกติอยู่ในวัดเขาจะทำ4 ครั้ง ตอนเช้าเนี่ยเราทำที่กุฏิครั้งหนึ่งแหละ ตื่นเช้าเนี่ยเราทำครั้งหนึ่ง แล้วต่อ ทั่วไปเขา2 โมงเช้าก็ทำวัดเช้าครั้งหนึ่ง 5 โมงเย็นทำวัดในอุโบสถอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า เวลาเราจะกลับ มาอยู่กุฏิ ที่อยู่ของเราตอนเช้า ตอนเย็นเราก็มาได้ตรง ที่พักของเราอีก มันจะวันละ4 ครั้งแน่นอน นะ ทำ มีช่วงหนึ่งซึ่ง อาตมาเนี่ยนะเริ่ม เข้าหาครูบาอาจารย์เริ่มแสวงหาสำนัก เพราะว่า ตอน ที่ เราบวชแล้วเริ่มศึกษาตั้งแต่นักธรรมบาลีมา ก็มีความศรัทธาแล้วนึกว่าเอ๊ะเราทำได้ ไม่ยาก พระองค์จะชี้คำสอนจะชี้ว่าอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษเรารู้หมด แล้วก็คิดแล้วเห็นตามด้วย อย่างทำวัดโอ้ทำวัดนี่กินใจมากนะ ทำให้เกิด นะ ที่สังเวคธรรมนะ อาตมา รู้สึก กินใจตรงประโยค ที่ ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจเป็นทุกข์พลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ตรงนี้ชอบมาก คือชอบในหมายถึงว่าเข้า ทำให้ใจเรานี่รู้สึก มีหลัก เกิด เหมือนกับ เรา ได้เห็นภาพ นะเห็นภาพที่ ความพลัดพรากที่เคยผ่านๆมาปรากฏ เราเคยเห็น เพื่อน รุ่นเดียวกันเขาอุบัติเหตุตายหรือเขาทำร้ายตัวเองตายเคยเห็นอย่างนั้น เมื่อก่อนเราไม่ได้คิดอะไรนะ
ต้องขึ้น
แต่พอมา
ต้อง
บวชแล้วก็ มาได้ ฟังสวดมนต์ทำวัดแปลกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ชีวิตเรานี่ไม่มีอะไรเลยนะ เรามีพ่อเรามีแม่เรามีพี่เรามีน้อง รอเวลาที่จะจากกันเท่านั้นเอง ก็พยายาม ตอนนั้นเป็นมหาปริญญาแหละอยู่วัดพรหมบุรี นะอยู่วัดพรหมบุรี สอบแล้ว ก็ตั้งใจแล้วทีนี้ ว่าเดี๋ยวเราจะลองทำความเพียรเต็มที่ นะ ทำความเพียรเพราะว่าในชาดกเขา มีพระ ลูกคฤหบดีเขาออกมาบวช โสนโกริวิสะ ท่านโสนโกริวิสะเนี่ยท่าน เป็นลูกผู้ดีไม่เคยลำบากเลย ทีนี้ท่านศรัทธาออกมาบวช แล้ว ท่านก็ ปรารภความเพียร ในที่จงกรมของท่านเนี่ย ท่านปรารภความเพียรคนเคยสบาย เดินจงกรม จนกระทั่งเท้าท่านแตก นะเลือดเดินเลือด เต็มที่จงกรม เดินไม่ได้คนึงคาน ความศรัทธา คาน จนกระทั่งพุทธองค์ทรงไปโปรดนะไปโปรดให้ลดความเพียรลงมากเกินไปแล้วทำนองเนี้ย แล้วท่านก็สำเร็จว่างั้นเถอะ ศรัทธาตรงเนี้ยปฏิปทาของท่านเราก็นึกเข้ามาในตัวเรา เห็นพระ ที่ ท่าน เป็นพระอริยะในอดีตเนี่ยท่านจะมีความเพียรแล้วก็ความอดทน สู้ อาตมาก็ลองนะ เอาปฏิปทาของพระ อริยสาวกที่เป็นเอตทัคคะมาเป็นครูให้กำลังใจตัวเองอาตมาก็ เมื่อก่อนนั่งชอบนั่งมากนั่งหลับตาเนี่ยชอบ มีความสุขกับการนั่ง นั่งมาก่อนนี้ถ้า ชั่วโมงนี่เป็นชั่วโมงเป็นปกติเลย ชั่วโมงหนึ่งนี่ปกติ ถ้านั่งหลับตาแล้วชั่วโมงเป๊ะทุกที นะตื่นนี่กำหนดได้ตื่น ไปนั่ง ทีนี้ พอ เราเคยนั่งชั่วโมงเนี่ย เขาจะ จิตเริ่มแล้วเริ่มถอนออกมาแล้ว อาตมาก็ไปนั่งชั่วโมงลองนั่ง2 ชั่วโมงเขาอยากลุกแล้วก็ไม่ลุกแล้วก็นั่งดูอยู่อย่างนั้นน่ะข่มใจ กดใจ ไปนั่งอยู่ วัดพรหมเมื่อก่อนมีป่าช้าด้านหลังเป็นที่เผาศพอยู่นะก็ไปนั่งแอบไปนั่ง เราก็เอ๊ะพอนั่งแล้ว กลับออกมาเนี่ย เรารู้ตัวเลยว่าเอ๊ะเราทำไม อารมณ์เราหงุดหงิด เป็นคนโกรธง่าย ออกมากระทบเนี่ยเขา พูดอะไรที่เรา ไม่ชอบ หมายถึงเป็นคนโกรธง่ายเขาล้อเขาพูดเล่นพูดอะไรไม่ได้โกรธ มันรู้สึกว่าแน่นในใจเราเราก็นึก เริ่มเอะใจเอ๊ะทำไมนะ เราก็ ปฏิบัติ นะเรา ปฏิบัติ แล้วเราก็รู้นี่ว่าอะไรไม่ดี เราเรียนมาความโลภ ความโลภไม่ดีความโกรธไม่ดี ไอ้สิ่งไม่ดีแต่ว่าสิ่งไม่ดีมันอยู่ในเราได้ยังไง เราทำเนี่ยเพื่อต้องการเอาชนะตรงนี้ทำไมเราออกไม่ได้ นะ เราออกไม่ได้ เรารู้โกรธเขาก็โกรธ เรารู้โลภไม่ดีเขาก็โลภโลภต่อหน้าเรานั่นแหละ ทั้งที่เรารู้อยู่แต่ว่าทำไมตรงนี้ หนักเหลือเกิน เดิมที่เป็นคนมั่นใจว่าเราเรียนเรารู้เราทำได้มันก็ชักเริ่มเอะใจเริ่มหาครูบาอาจารย์ก็มีเผอิญว่า มีพระ นะ ท่านมาที่วัดพรหมบุรีแล้วท่านแนะนำ พูดถึงสำนักปฏิบัติ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ตะโปธารามลำเปิงวันนี้ เป็นสำนักปฏิบัติจะเรียกแบบพองหนอยุบหนอ พองหนอยุบหนอ อาตมาก็นะเริ่มเข้าครั้งแรก เริ่มเข้าครั้งแรกแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติมากเลย นะ ปฏิบัติอยู่ ที่นั่นจะ2 เดือนกว่านะ ไปก็เริ่มละเริ่ม พอมีหลักนะมีหลักเรื่องอารมณ์ได้บ้างนะ แล้วทีนี้ก็ จะยึดวิธีการปฏิบัติอย่างนั้น ตั้งแต่25 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 10 ปี 10 ปี 10 ปี แล้วก็ ถึงเวลาถ้าหากว่า สอบบาลีแล้วเนี่ยสอบแล้ว ต่อมาจะต้อง นะออกไปแล้ว เดินธุดงค์บ้างแล้วก็เข้าสำนักปฏิบัติ